พี่น้องเชื่อไหมครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงพี่น้องคงจะเจอเนี่ยผู้สมัครสสทุกคนมาบอกพี่น้องว่าอยากจะช่วยเหลือประชาชนถูกไหมผมย้ำพี่น้องนะครับว่างานการเมืองคืองานอาสาเข้ามาไม่มีใครไปขอร้องคุณยกมือไหว้มายกมือไหว้พวกคุณเฮ้ยพวกคุณมาช่วยดูแลประชาชนไม่มีเหมือนพวกผมเนี่ยอาสาเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวผมจะช่วยพี่น้องเองผมอาสาเข้ามา ดังนั้นงานอาสาคุณไม่ควรจะมาเรียกร้องสิทธิประโยชน์มากเกินไปสิ่งหนึ่งที่ผมรับไม่ได้เลยในเมื่องานการเมืองเป็นงานอาสาน่ะแล้วพี่น้องเชื่อไหมครับว่านักการเมืองได้รับบำนาญข้าราชการกว่าได้รับบำนาญต้องรับราชการมา ยี่สิบห้า ปีแต่นักการเมืองเข้าไปทำหน้าที่เป็นสสแล้วเป็นสวแล้วได้รับบำนาญผมว่ามันมากเกินไปไทยภักดีเข้าไปแล้วแม้เราเป็นสสแต่เรามองว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ที่มากเกินความจำเป็นในเมื่อคุณอาสาเข้ามาถูกไหมไม่มีใครไปอ้อนวอนคุณไปไหว้คุณให้คุณมาทำงานดังนั้นสิทธิประโยชน์ในการรับบำนาญของนักการเมืองไม่ควรจะมีครับ ไทยภักดีจะเรียกร้องให้ยกเลิกกองทุนนี้ยกเลิกสิทธิประโยชน์ของนักการเมืองในการให้นักการเมืองมีบำนาญเราจะให้ยกเลิกครับพี่น้องครับ และสิ่งที่พี่น้องไม่รู้พี่น้องเชื่อไหมปกติประชาชนโดยทั่วไปอย่างพี่น้องก็ใช้บัตรทองบัตรสามสิบบาทแต่นักการเมืองมีสิทธิประโยชน์ปีละแสนสามนะในการรักษาพยาบาลถ้าไม่เจ็บป่วยเอาไปตรวจร่างกายค่าตรวจร่างกายได้ปีละแสนสามมันบ้าแล้วไม่ใช่ตรวจอะไรนักหนาตรวจอะไรต้องแสนสามวงเงินในการตรวจร่างกายแสนสามผมว่ามันบ้าแล้วไทยภักดีเข้าไปเสนอให้ยกเลิกแน่นอนครับพี่น้องครับ แม้แต่อาหารกลางวันอ่ะสสห้าร้อยคนกินอาหารร่วมกันมื้อละห้าแสนอ่ะมึงบ้าแล้วแดกอะไรต้องห้าแสนอ่าจริงๆอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาเป็นคนธรรมดาอย่างเรากินก๋วยเตี๋ยวชามห้าหกสิบบาทอ่ะกินสองชามก็ร้อยกว่าบาทอย่างมากไม่เกินสามร้อยบาทอันนี้ตั้งงบไว้หัวละพันห้าร้อยคนห้าแสนอาหารมื้อกลางวันมื้อละห้าแสนผมว่ามันมากเกินไปสสเงินเดือนต้องแสนกว่าบาทคุณจ่ายเงินเองมั้งสิจริงไหมอ้าวพี่น้องทำงานพี่น้องจ่ายเงินซื้อข้าวกินเองถูกไหมยกเว้นถ้าประชุมกรรมาธิการคุณตั้งงบไว้สำหรับดูแลคนที่เชิญมาชี้แจงอ่ะเลี้ยงอาหารเขาอันนี้ผมรับได้ ในเมื่อคุณมีกรรมาธิการสสทุกคนเป็นกรรมาธิการมันมีงบอาหารกรรมาธิการ แล้วทุกคนก็ประชุมกรรมาธิการแล้วทำไมต้องมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอาหารอีกห้องหนึ่งเสียค่าอาหารอีกห้าแสนเสียทำไมเอาเงินมื้อละห้าแสนห้าแสนมาสะสมจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดีกว่าน้องยายเนาะใช่ไหมครับชัดเจนนะครับเออมันต้องอย่างนี้สิ ผมคิดว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ที่มากเกินความจำเป็นสสคนหนึ่งมีผู้ช่วยตั้งแปดคนกินเงินภาษีของพี่น้องเดือนนึงประมาณแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเยอะนะเดือนละแสนสองหมื่นเก้าพันบาทไปเรื่อยๆ ปีนึงคนเป็นล้านเลยละห้าร้อยคนพี่น้องคูณเข้าไปสิ สมัยหนึ่งสี่ปีเนี่ยเสียดายเงินภาษีของประชาชนการตั้งผู้ช่วยสสแปดคนมันมากเกินความจำเป็นและเอาเด็กมาใส่ชื่อเพื่อเอาเงินไปช่วยพรรคแล้วถามว่าอย่างนี้มันโกงไหม โกงใช่ไหมฮะแค่นี้มันก็โกงแล้วแล้วผมถามว่าถ้าแค่นี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาเด็กม สี่ มารับเงินผู้ช่วยเดือนละหมื่นห้าแล้วคุณอ้างว่าไปช่วยพรรคไปเข้าพรรคแค่นี้พรรคคุณก็โกงแล้วแล้วถามว่าอย่างนี้พรรคคุณจะมาปราบโกงได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นไทยภักดีประกาศชัดเจนว่าเราจะลดจำนวนผู้ช่วยสสจากแปดคนเหลือสามคนพอคนหนึ่งก็ให้อยู่ในพื้นที่ช่วยประสานงานพี่น้องอีกคนก็ประสานงานที่สภาอีกคนก็คอยช่วยสสแค่นี้พออย่างน้อยประหยัดงบประมาณได้หลายหลายร้อยล้านนะสี่ปีหลายร้อยล้านเอาเงินเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยมาดูแลประโยชน์ลูกหลานของพี่น้องดูแลผู้สูงอายุ หรือดูแลสิทธิประโยชน์อื่นๆของประชาชน